สวัสดีครับ ผมต้นฮักกกอกนะครับ วันนี้ก็ มานะครับนะ มา อวยพรวันเกิดให้กับน้องน้ำมนต์กันนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศณตอน เที่ยงเลยนะครับ ก็ขอให้น้องน้ำมนต์นะครับนะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ นี่ก็ ขอเขาให้ เรียนเก่งๆนะครับ สอบได้เกรดดีๆนะครับ นะครับ ก็ถือว่ามาวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดก็ของน้ำมนต์นะครับ ต้นฮักกกอกก็ไม่มีอะไรจะให้นะครับ นอกจากคำอวยพรนะครับนะ ก็ขอให้น้องน้ำมนต์มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับนะครับ นะ ก็ ขอขอบคุณนะครับ น้องน้ำมนต์ที่ เป็นกำลังใจให้นะครับนะ แล้วก็ขอขอบคุณลุงป้าด้วยนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้กับต้นฮักกกอกเสมอนะครับนะ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้สุขภาพของน้องน้ำมนต์นะครับ แข็งแรงไม่เจ็บไม่จนไม่ป่วยนะครับ ผม ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศสำหรับตอนนี้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปสั้น ๆนะครับนะ มาอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับน้องน้ำมนต์นะครับ ก็ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ผมสวัสดีครับผม